อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับมา Live หลังเกมทาง Facebook บ้างนะครับแหมเพราะเดี๋ยวผมขออนุญาตจะไปลง หลังจาก ใครที่จะไปดู YouTube ก็เดี๋ยวผมไปลงย้อนหลังให้แล้วกันนะครับ อ่ะก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามานะครับ ก็จบเกมนะครับเชลซี เอาชนะไปได้ 2-1 ครับต้องมีเกมแบบนี้บ้างนะครับบางที เชลซีวันนี้เล่นไม่ดีมากแต่ครึ่งหลังเกมดีขึ้นนะครับเกมดีขึ้นนี้ต้องยอมรับว่าเกมดีขึ้นแต่ ถ้าถามโดยรวมทั้งหมดเนี่ย โดยรวมครึ่งแรกวัตฟอร์ดดีกว่าเรานะครับวัตฟอร์ดดีกว่าเราแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าวัตฟอร์ด down ไปครับ วัตฟอร์ดเกมมัน down ไปแล้วก็ผมว่า อีกจุดหนึ่งผมมองว่าเชลซีก็ขยับ เกมจากครึ่งแรกได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ ใครที่ได้ดู Live ใน YouTube นะครับผมบอกเลยว่า หนักครับครึ่งแรกนี่หนักเลยฮะครึ่งแรกนี่ต้องด่าครับโอ้ฟอร์มไม่ดีจริงๆแต่ว่าจะไปว่าจะไปตำหนิ 100% ก็คงไม่ใช่นะครับเนื่องจากผู้เล่น บาดเจ็บด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวมารอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยว ผมขออนุญาต Live ในนี้นะครับเนื่องจากเดี๋ยวจะเตรียม เรียกว่าทำ Blues Today ด้วยก็เลยมา Live คุยกับเพื่อนๆใน Facebook ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะไป ดูดคลิปไปลงย้อนหลังให้ใน YouTube แล้วกันฝากกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับหลายคนอาจจะกดใน Facebook แต่ว่าไม่ได้กด Live ใน ไม่ได้กด Subscribe ใน YouTube นะครับฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวมาหลังเกมพร้อมกันพอมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับเกมเรา delay นะฮะ เนื่องจากมีแฟนบอลวัตฟอร์ดที่อาการหัวใจวายแล้วก็ดีขึ้น โดยรวมผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับครึ่งหลังผมว่าจุดหนึ่ง ต้องให้เครดิตทางโทมัสทูเคิลเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องให้เครดิตจริงๆเพราะว่า1ตัวผู้เล่นเราเข้าขั้นถึงขั้นพิการได้เลยนะครับถึงขั้นพิการแล้วก็ฟอร์มไม่ดีด้วยครึ่งแรก ครึ่งแรกต้องยอมรับว่าทูเคิลตัดสินใจผิดที่ เลือกใช้ซาวีเกสกับทางรูเบน ลอฟตัสชีกเล่นด้วยกันแต่ก็เข้าใจอีกมุมหนึ่งว่า ผู้เล่นเชลซีไม่สมบูรณ์ก่อนเริ่มเกมเราทราบอยู่แล้วว่ารีซเจมไม่สมบูรณ์จอร์จินโญ่ไม่สมบูรณ์ติโมแวร์เนอร์ไม่สมบูรณ์แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ในเกมวันนี้คือ มันแสดงเห็นว่าเชลซีเนี่ยการใส่จอร์จินโญ่มาเป็นตัวสำรองเนี่ยคือใส่แล้วใช้งานไม่ได้มันเหมือนเกมนัดที่แล้วที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยแสดงว่าโรเมลู ลูกาคูเนี่ยในเกมกับแมนยูเนี่ยร่างกายไม่พร้อมเลยครับคือใช้คำว่าไม่พร้อมเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สำรองที่เชลซีใส่มาเนี่ย ผมว่า ในกรณีของจอร์จินโญ่กับติโมแวร์เนอร์เนี่ยผมว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะลงเล่นเลยดีกว่าวันนี้ถึงขั้นผมคิดเลยนะครึ่งหลังกลับมาเนี่ย เชลซีเปลี่ยนเอา เรียกว่าเตโกซิวาลงมาผมรู้แล้วแหละว่าชาโลบาเล่นแน่เพราะเขาเคยเล่นมิดฟิลด์ตัวรับตอนปล่อยยืมตัวไปผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นในเคสลักษณะแบบนี้แสดงว่าจอร์จินโญ่ความฟิต ผมว่าไม่ถึง 70% ผมมั่นใจเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าความฟิตไม่ได้ก็เลยทำให้ต้องส่งชาโลบาปรากฏชาโลบาลงมาเล่น ผมว่า ด้วยจุดหนึ่งตรงที่อาจจะผมไม่แน่ใจนะว่า มันไม่ได้ sprint นานหรือเปล่านะทำให้เขาเจ็บแต่ไปคิดประเด็นอย่างนั้นไม่ได้สักทีเดียวครับเพราะว่าการบาดเจ็บตรงนี้มันเกิดขึ้นได้จากการที่เล่นเกมหนักๆมาหลายเกมทีเนี้ยเดี๋ยวจะวัดเลยครับเชลซีลำบากแน่หนึ่งถ้าพูดถึงอัปเดตล่าสุดเลยนะโควาซิชเจ็บเชื่อว่าพักยาวกองเต้ นะครับ อย่างดีสุดคือพร้อมในสัปดาห์หน้าจอร์จินโญ่อาจจะพร้อมในสัปดาห์หน้าแต่ว่าโปรแกรมเราจะสุดสัปดาห์นี้เราจะเจอกับเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นไม่ง่ายนะครับนะผมดูก่อนใช่เราเจอเวสต์แฮมเพราะผมจำได้ผม live score ใช่เราไปเยือนเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมพูดแวะนิดนึงนะเกมนี้คือเกมที่สำคัญมากนะครับในการเก็บ3คะแนนได้เพราะพุ่งตรงครับเกมไปเยือนเวสต์แฮมเรามีโอกาสสะดุดเรามีโอกาสแพ้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้ วันนี้เราเสมอวัตฟอร์ดหรือเราแพ้วัตฟอร์ดเนี่ย ผมบอกเลยมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะแซงเราสัปดาห์นี้คือสัปดาห์หน้าเจอเวสต์แฮมไม่ง่ายครับเพราะเวสต์แฮมกำลังฟื้นไม่ง่ายแน่นอนใครจะไปบอกว่าไปตบเวสต์แฮมถึงถิ่นที่ลอนดอนสเตเดียมผมบอกเลยไม่ง่ายเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในการเป็นจ่าฝูงเราต้องเป็นจ่าฝูงให้นานที่สุด นะครับอีกจุดหนึ่ง วันนี้เนี่ยการเปลี่ยนเซซ่าอาสปริเกตาออกแล้วก็ส่งลูกาคูลงมาอ่ะเปลี่ยนซีเอ็กก่อนซีเอ็กลงมาแทนเทรเวอร์ชาโลบาเนี่ยผมมองว่าจุดหนึ่งคือเขาไม่เปลี่ยนสาเหตุที่ทำไมไม่เปลี่ยนจอร์จินโญ่อ่ะผมบอกให้เลยหนึ่งจอร์จินโญ่ไม่พร้อมนั่นแสดงว่าสำรองเชลซีที่ใส่มาเนี่ย ผมว่าจอร์จินโญ่กับแวร์เนอร์แทบจะเล่นไม่ได้เลยขณะที่ซีเอ็กลงมาเนี่ยทางอดัมนิวสันของฟุตบอลลอนดอนเขาก็บอกว่าการใช้ฮาคิมซีเอ็กเล่นเนี่ยเท่ากับเชลซีเล่นแผน 3-3-3-2 นะครับตอนลูกาคูลงมานะ 3-3-3-2 นั่นแสดงว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนจากเกมวันนี้ คือ เชลซีเปลี่ยนลูกาคูลงมาเพื่อแลกครับ เพื่อแลกเลยทูเคิล เขาเรียกอะไรอะ ทูเคิลเสี่ยงเลยใช้คำนั้นดีกว่าถ้าภาษาบ้านเราคือ วัดไปเลยอะวัดไปเลยอะไม่ชนะก็น็อกไปเลยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่า นะครับ เดี๋ยวมีคนถามใน YouTube เดี๋ยวผมลงย้อนหลังให้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในเคสเนี้ยก็ทำถูกต้อง ผมก็มองว่า ถ้าเกมเจอวัตฟอร์ดแบบนี้แล้ว กล้าส่งลูกาคูลงมาถูกต้องเพราะสุดท้ายผมเชื่อว่าถ้าเชลซีไม่เปลี่ยนลูกาคูเปลี่ยนลอสบัคลีย์ลงมาหรือเปลี่ยนคารามาซันโอดอยลงมาแสดงว่าทูเคิลก็ยังเขาเรียกอะไรใจยังไม่นิ่งเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนลูกาคูลงมา ลูกาคูไม่ได้ยิงก็จริงครับ1มาตันกับทรุสไอกองซึ่งถูกต้องเลยครับเพราะวันนี้ผมพูดเลยนะว่าบอลวัตฟอร์ดเป็นบอลเล่นหนักบอลกุนตีนทรุสไอกองเป็นบอลหนักครับทรุสไอกองเป็นบอลตุกติกอ่ะเพราะฉะนั้นการส่งลูกาคูลงมา ถือว่าถูกต้องแล้วเปลี่ยนเร็ว อันเนี้ยถูกเลยไม่เหมือนเกมแมนยูเปลี่ยนช้าแต่ก็เข้าใจคือวันนั้นน่ะผมบอกเฉยๆนะว่าเปลี่ยนช้าแต่ไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนตัว แบบผิดนะคือมันเปลี่ยนช้ามันคือการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้ยิงประตูครับแต่ คือ 3-3-3-1 ออกไป 3-3-3-1 แต่ ในเคสของลูกาคูที่ลงมาเนี่ย ผมว่าจุดหนึ่ง คือเอามาสร้าง Impact อะ ให้ในแดนบน คือเอามาสร้าง Impact ในแดนบนคือให้เอามาตันเพราะสุดท้ายมันได้ผลจริงครับคือเราเห็นว่าการใช้ลูกาคูลงมาเนี่ยแล้วมันตันมันอัดกับ ทุสเอกองมันอัดกับ 3-3-2-2 ขอไปผมพูดผิดเมื่อกี้ผมพูดอะไร 3-3-3-2 อ่ะเกิน 3-3-2-2 แท็กติกของ โทมัสทูเคิลนั่นแสดงว่า แลกกัน นั่นแสดงว่าแลกเลยครับ นั่นแลกเลยแล้วอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับที่ ใครได้ดูรายการสิงห์ World of Football Guru Live มีคนถามว่าเชลซีจะมีแฟนรายการท่านหนึ่งพูดดีมากเชลซีจะมีการเปลี่ยนแผนการเล่นหรือเปล่าหากลูกาคูกลับมาหรือมีอาการบาดเจ็บสุดท้ายเนี่ยครับวันนี้เราเห็นแล้วว่ามีการเล่นแผนใหม่มันเป็นสถานการณ์บังคับที่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ข้อดีคือเราเห็นทูเคิลกับแผนที่เราไม่เคยเห็นอีก 3-3-2-2 นั่นแสดงว่าเชื่อไหมว่าทูเคิลมีแผนอะไรมั่ง 3-5-2 3-4-2-1 3-3-2-2 นี่คือล่าสุดแล้วนะนั่นแสดงว่ามันทำถูกต้องครับมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่มันต้องมีแผนแบบนี้ในการรองรับหรือจะเปลี่ยนในระหว่างเกม นะฮะเพราะฉะนั้นในเคสตรงนี้ผมมองว่า ครึ่งหลังทูเคิลดีครึ่งแรกทูเคิลไม่ดีผมใช้คำนี้ดีกว่า ครึ่งแรกทูเคิลริเจไม่ฟิตนะฮะเมื่อกี้มีคนถามเข้ามาใครอยากสนับสนุนส่งดาวเข้ามาให้ก็ได้นะคะขอบคุณมากนะแต่ไม่ซีเรียสนะฮะเราพูดคุยกันไปแล้วกัน โอ้เช้าตี 5 6 โมงนี่ไม่ทำงานทำการกันเหรอนะฮะคือถ้าผมมองในมุมเดี๋ยวบทสัมภาษณ์ถ้ามาเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แต่ผมยอมรับว่าครึ่งหลังอ่ะเขาแก้เกมดีกว่าแก้เกมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะทูเคิลอ่ะก็เป็นการแลกบางทีไม่ต้องชนะไม่ต้องเล่นดีครับแต่ต้องชนะต้องมีเกมแบบนี้บ้างต้องมีเกมแบบนี้บ้างอันนี้ผมบอกเลย เกมแบบนี้ต้องมีครับ เกมแบบนี้ต้องมีเพราะฉะนั้น ด้วยสภาวะแบบนี้คุณจับตาดูเลยว่าเดี๋ยวเชลซีจะเล่นกี่แมตช์นะ9แมตช์ใช่ไหม9แมตช์ในเดือนธันวาคม แมตช์แบบนี้ต้องมาครับอันนี้ต้องยอมรับว่าต้องมีดวงช่วยด้วย นะฮะต้องมีดวงช่วยต้องมีเกม คือถึงแม้จะเล่นไม่ดีอ่ะแต่ต้องจ่าฝูงไว้ก่อนนะมันมีผลนะครับการแล้วยิ่งพุ่งตรงนะการมาเสียจ่าฝูง ในช่วง Boxing Day เนี่ย สำคัญนะครับคุณลองคิดภาพนะ Boxing Day สมมติวันนี้เราไม่ชนะวัตฟอร์ดเราเสมอ สมมุติเราเสมอวัตฟอร์ด นัดหน้าเจอเวสต์แฮมคุณว่าเราจะสะดุดไหมอ่ะผมถามทุกคนที่ดูอยู่เนี่ย ผมถามทุกคนที่ดูอยู่ว่าเรามีโอกาสจะสะดุดนะในเกมกับเวสต์แฮมมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น เราเจอเวสต์แฮมเสร็จปุ๊บคุณมั่นใจแน่ว่าหลังจากนั้นเชลซีจะไม่สะดุดเจอลีดส์เจอเอเวอร์ตันโอเคลีดส์กับเอเวอร์ตันมันทีมกำลังร่วงเอเวอร์ตันไม่ชนะมา 7-8 เกมแล้วแต่ถามว่าถ้าเราเสียจ่าฝูงในสัปดาห์นี้ ในวันนี้แล้วไปเสียจ่าฝูงแน่ๆอีกในเกมกับเวสต์แฮมเราจะโดนลิเวอร์พูลทิ้งกี่แต้มเพราะฉะนั้นผมยังย้ำนะครับว่าเชลซีควรจะต้องเป็นจ่าฝูงเอาไว้ หรือควรจะมีคะแนนเบียดกับลิเวอร์พูลเนี่ย1ลิเวอร์พูลแมนยูเอ้ยลิเวอร์พูลแมนซิตี้คะแนน2คะแนนก่อนที่ฟุตบอลคัพออฟเนชั่นจะมา เพราะฟุตบอลคัพออฟเนชั่นผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสะดุดแน่ๆ ผมมั่นใจว่าเขาสะดุดยิ่งซาร่าฟอร์มแบบนี้ ใครๆก็คิดถึง นึกออกไหมฮะใครๆก็คิดถึงว่าเขาอาจจะสะดุด เกมแบบนี้ต้องมาครับแต่ถามว่ามันมาได้ครับแต่อย่ามาบ่อยไม่ดี มาบ่อยไม่ดีครับแต่ในเคสเนี้ยผมว่าโอเคแล้วผมว่าโอเคแล้ว เอาตัวรอดได้แก้เกมครึ่งหลังต้องชมครับต้องชมว่าทูเคิลทำได้ดีจริงๆได้ดีจริงๆในการกล้าแลกกล้าได้กล้าเสียกับเอาจริงทำไมผมถึง ต้องชื่นชมครับเพราะว่าครึ่งแรกเล่นไม่ดีเลยใครคิดเหมือนผมกดหนึ่งนาทีครึ่งแรกเชลซีเล่น ไม่ได้เลยแต่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งว่าลาเนียรี่ก็มาดีคือ1 pressing สูงแล้วผมมองอีกจุดนึงไม่รู้ผมคิดเหมือนกันหรือเปล่านะว่า ผมมองว่าเชลซีที่ วันนี้วัตฟอร์ดที่เล่นหนักอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า ราเนียรี่สั่งเองด้วยหรือเปล่านะเพราะเท่าที่ผมรู้จักราเนียรี่เคยเห็นเขาคุมน้องเคยคุมเลสเตอร์เนี่ย ราเนียรี่ไม่ใช่โค้ชสไตล์นั้นน่ะ ในมุมผมว่าราเนียรี่ไม่ใช่โค้ชสไตล์นั้นน่ะผมว่ามันเป็นที่ตัวนักเตะเองนะ ผมว่าตัวนักเตะเองนะครับอาจจะเป็นเองอ่ะทรุสเอกองเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆมันก็หนักอยู่แล้วอ่ะผมเลยมองว่า ไม่น่าใช่จะไม่น่าใช่ลาเนียรี่อ่ะแต่อาจจะไม่แน่นะอาจจะมีส่วนก็ได้นะแต่แบบโอ้แต่ละตัวมันหนักทุกตัวอยู่แล้วอ่ะ เสียดายอีกจุดหนึ่งวันนี้ นะฮะผมว่า เชลซีเรา พอไม่มีริสเจมนะสำรองก็ไม่มีนะพอเราไม่มีริสเจมเนี่ย ถ้า จังหวะที่มาซีน่าเจ็บอดัมมาซีน่าเจ็บอ่ะแล้วส่งแดนนี่โรสลงมาโอ้โหถ้าริสเจมอยู่ผมว่าเชลซีเกมจะเล่นคือบอลมันจะ flow กว่านี้ผมว่าจุดหนึ่งก็คือการขาดริสเจมเลยนะเกมขึ้นทางขวาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราเห็นได้ชัดว่าเซซ่าอัสปิลิเกต้าช่วงหลังก็เริ่มโรยลงไป คือผมเชื่อว่าเขาน่าจะเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาได้ดี กว่าการเล่นวิงขวาผมว่าการเล่นวิงขวาของอัสปิลิเกต้าเล่นไม่ได้แล้ว ในมุมผมเล่นไม่ได้นะขอบคุณที่ส่งดาวมาให้นะขอบคุณไม่เป็นไรฟังกันไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวรอบทสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัด Blue Today แล้วกันนะฮะ ติดตามได้นะครับไม่ใช่แค่ใน Facebook นะฮะใน YouTube อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วย จบเกมแมนซิตี้ชนะวิลล่าลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน เชลซีชนะวัตฟอร์ดคุณไปดูเลยว่าทั้ง3เกมเนี่ยลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันช่วงหลังฟอร์มไม่ดี1ผู้เล่นเจ็บเยอะคาเวิร์ดเลวินเจ็บ เยริมิน่าเจ็บนะครับก่อนหน้านี้ริชาริสันแบนเกมนี้เพิ่งพ้นแบนกลับมาลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันสบายใจอยู่แล้วครับจาก line up ส่วนแมนซิตี้ก็เอาตัวรอดได้เพราะว่าบอลอย่างเจอราร์ดก็โอ้โหเจอความเก๋าต่างกันนะเอาบทสัมภาษณ์เริ่มมาแล้วแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูให้ มีบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์เริ่มมาแล้วเดี๋ยวผมดูให้แต่ผมจะรอโทมัสทูเคิลว่าเขาจะว่าอย่างไรนะครับ เห็นแล้วแหละน่าสนใจน่าสนใจอยู่นะฮะใจเย็นเพราะมันเพิ่งมานะ ต้องยอมรับว่าวันนี้เป็น3คะแนนที่เรามีโชคด้วยครับ แต่วัตฟอร์ดครึ่งหลังเล่นไม่ดี ถ้าครึ่งหลังเอเบเรลเดนิสหายจากเกมเลยสังเกตไหม สังเกตเลย ส่วนซาอูเดี๋ยวผมมาว่าให้อีกที บทสัมภาษณ์ผมยังเห็นเมสันเมาส์อยู่เลยนะฮะ เขาบอกว่า บอลมันมาคือบอกเขาพูดถึงประตูที่ทำได้ในเกมกับวัตฟอร์ดเนี่ยนะฮะประตูที่เมสันเมาส์ทำได้นะฮะเขาบอกมันยอดเยี่ยมมากๆคือมันยอดเยี่ยม ความยอดเยี่ยมมันมาจากไคฮาวเวิร์ดเขาใช้คำนี้ครับ เขาไม่ได้เห็นแก่ตัวเลยครับ คือเขาสามารถยิงได้แล้วก็ไคฮาวเวิร์ดไม่เห็นแก่ตัวเลือกที่จะจ่ายให้เขาสำหรับตัวเขาเองเนี่ยต้อง พยายามยิงให้เข้าให้ได้ยิงให้ต่ำเข้าไว้และหามุมล่างให้ได้อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของ เมสันเมาส์นะครับที่ให้สัมภาษณ์คือเขาบอกว่า บอลยอดเยี่ยมนะมาจากไคฮาวเวิร์ด เขาอะยิงได้แต่เลือกที่จะจ่ายให้กับ ตัวเขาเองก็คือเมสันเมาส์ นะครับ แล้วก็สำหรับเขาเนี่ย เขาต้องยิงให้เข้ากรอบยิงให้ on target ไว้แล้วก็พยายามยิงให้มันต่ำ แล้วก็เข้าไปที่มุมด้านล่างก็คือเข้าไปที่ มุมเขาบอกงี้นะเข้าไปที่มุมด้านล่างอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์นะครับแล้วก็ เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยพยายามเข้าไปในเขตโทษแล้วก็ทำประตูให้มากกว่านี้ดังนั้นในค่ำคืนวันนี้ เขาบอกว่า เขาทำได้ประตูด้วยแล้วก็ทำแอสซิสต์ ในอีกลูกหนึ่งด้วยเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเมสันเมาส์นะครับ ก็ผมเชื่อว่าประตูเนี้ยกับแอสซิสต์เนี้ยมันจะทำให้เมสันเมาส์กลับมาได้คือก่อนหน้านี้เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเมสันเมาส์ฟันคุดนะครับแล้วก็ไปผ่าตัด น้ำหนักลงเนื่องจากทานอะไรไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับคนเป็นฟันคุดผมมองเรื่องของจิตวิทยานะฮะสภาพจิตใจมันไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าการ comeback กลับมาได้แล้วก็ทำประตูได้มันยิ่งทำให้แบบ กระโดดขึ้นมาอีกผมเลยมองว่า นี่แหละคือช่วงสำคัญมากที่เมสันเมาส์กลับมาจริงๆผมมองตรงไหนรู้ไหมฮะทุกท่านคือ บอลมันมา ช่วงเวลามันมาที่เฮ้ยโอเคโควาซิชเจ็บผมบอกแล้วโควาซิชคือ key สำคัญมากๆสำหรับเชลซี แต่นัดหน้าเนี่ยการเจอเวสต์แฮมผมว่าจอร์จินโญ่จะได้เล่นแล้วเพราะว่านี่พักเต็มๆเลย อาจจะมีลุ้นเอ็นโกโลกองเต้เพราะฉะนั้น เกมนัดหน้าในการเจอเวสต์แฮมถ้าเป็นจอร์จินโญ่ กับกองเต้ยังโอเคไงหรือถ้าเป็นจอร์จินโญ่กับอาชีกอะวันนี้ชีกก็ไม่ได้เล่นดีนะแต่ถ้าออกในมุมลักษณะแบบยังโอเคคือถ้าเป็นกลางคู่นี้ คู่ จอร์จินโญ่กับคู่ ไม่ใช่คู่จอร์จินโญ่คู่ ชีกกับซาอูเนี่ยอย่านะครับอย่าได้พบได้เจออีกเลยผมใช้คำนี้ดีกว่านะพอแล้วนะครับ ไม่ไหวครับเล่นไม่ได้ซาอูเล่นไม่ได้ผมเคยบอกแล้วว่าซาอูเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้คือเล่นไม่ได้ครับไม่ได้คือไม่ได้แล้ววันนี้มันแสดงผลชัดเจน ว่าถ้าทูเคิลไม่เปลี่ยนซาอูออก ก็ถึงขั้นใช้ชาโลบาเล่นน่ะผมใช้คำนี้ดีกว่าขออนุญาตเนี่ยฮะผมใส่ไมค์แป๊บนึงเผื่อเสียงมันเบา คุณคิดภาพแล้วกันว่าวันนี้ถึงขั้นใช้ชา แสดงว่าสภาพซาอูไม่ไหวแล้วครับ ใช่อย่าหาทำไม่ได้แล้วไม่ไหวจริงๆนะครับเสียงชัดอยู่นะโอเคนะ คือซาอูเล่นอาจจะคือเขาเป็นคนที่ฝีเท้าดีอย่างที่ทูเคิลบอกเรื่องจบสกอร์โอเคแหละฝีเท้าโอเคแต่ผมมองว่าจุดหนึ่งที่ซาอูมาเนี่ย คือผมว่าเขาเลือกย้ายยืมตัวมาผิดไม่น่ามาเชลซีอ่ะผมว่าเขาน่าจะไปพวกแบบ บาร์ซ่ายูเวนตุสน่ะเพราะตอนนี้กลายเป็นว่าผมเชื่อสภาพจิตใจของซาอูยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ผมเห็นภาพล่าสุดของซาอูตอนที่ทูเคิลติวอยู่ข้างสนามใครเห็นบ้างแล้วซาอูอยู่ด้านหลังเห็นชัดเลยว่าหน้าตาซาอูแบบ เฮียมันไม่ได้อ่ะ โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์นะครับสั้นๆเพิ่งมานะครับเขาให้สัมภาษณ์กับทางAmazon Prime นะครับเขาบอกว่า เราเจอช่วงเบรกหนีหนาวที่สถานการณ์ไม่ใช่ช่วงเบรกหนีหนาวเราเจอช่วงเบรกช่วงนี้ที่มันน่าเศร้ามากๆเราหวังว่าผู้เล่นเนี่ย คนนั้นคนนี้มันจะดีขึ้นหวังว่า มันจะมีเวลาเพียงพอที่ทำให้นักเตะเนี่ยกลับมาได้กลับมาอยู่ในทีมได้นะครับแม้ว่าช่วงนี้ มันเดี๋ยวผมยังงงอยู่นะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวช่วงท้ายผมขออนุญาตแล้วกันนะครับอาจจะต้องปรึกษาหน่อยเพราะว่าช่วงท้ายผมเข้าใจคำว่า11 minute did not change คือผมยังมองว่าเฮ้ยมันอาจจะใช้ช่วงเวลาแบบนี้ในการที่จะแบบเปลี่ยนวิธีการเล่นของเรานะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิล เขาบอกว่าสิ่งที่เขากังวลที่สุดคือการบาดเจ็บของเทรเวอร์ชาโลบาครับ วันนี้เขาบอกเราโดน ฮิตโดนอัดหนักมากนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าทีมแพทย์เนี่ยเข้าไปในสนาม20 ครั้งได้เลยอ่ะเขาพูดคำนี้นะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์นะฮะ อันนี้เจ๋งกว่าสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดคืออาการบาดเจ็บที่เทรเวอร์ชาโลบาเจอวันนี้เราโดนอัดหนักมากๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่าทีมแพทย์เนี่ยอยู่ในสนามประมาณ20 ครั้งได้ เขาบอกว่าเข้าไปในสนามแล้วก็เหมือนกับเข้าไปรักษาผู้เล่นเนี่ยแหละเยอะมากมันเป็นการ สูญเสียหรือว่าการเสียหายมีความเสียหายครั้งใหญ่นะครับสำหรับทาง อาการบาดเจ็บของเทรเวอร์ชาโลบานะครับซึ่งถ้าเบื้องต้นจากที่ดูตรงนี้ในมุมผมนะอาการบาดเจ็บ hamstring เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะพัก หลายสัปดาห์อยู่นะครับถ้าเป็นที่ hamstring กล้ามเนื้อกระตุกเนี่ยโอกาสสูงนะครับที่จะพักหลายสัปดาห์ นะฮะอ่ะนี่คือล่าสุดนะครับที่ โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราอัปเดตนะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า เทรเวอร์ชาโลบาเจ็บ กล้ามเนื้อกระตุกนะฮะบทสัมภาษณ์กำลังมาเรื่อยๆใจเย็นนะ เขาชื่นชมไคฮาวเวิร์สครับเขาบอกว่า ไคฮาวเวิร์สแข็งแกร่งมากในวันนี้ครับ very strong มากๆ เขาบอกว่า ทูเคิลบอกว่าไคฮาวเวิร์ส แข็งแกร่งมากๆตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าไคฮาวเวิร์สเป็นเหมือนผู้เล่นคนหนึ่งที่ไปถึงระดับที่เขาเคยอยู่ได้อะไคฮาวเวิร์สเป็นระดับที่เขาอยู่ในระดับตรงนั้นแล้วก็ทูเคิลบอกว่าเขา happy กับ ไคฮาวเวิร์ส และลูกาคูที่กลับมาลงสนามได้ในเวลา 25-30 นาทีนะเขาใช้คำนี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมต้องใช้ไง เขาบอกเพิ่มเติมว่า ลูกาคูกลับมา ใช้เวลา 25-30 นาทีบวกกับช่วง Extra Time ด้วยนั่นคือมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและพวกเราก็ต้องการด้วยนะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลใครฟังแล้วงงผมเรียบเรียงให้ใหม่คือวันนี้ไคฮาวเวิร์ดแข็งแกร่งมากแล้วก็ทูเคิลรู้สึกว่าไคฮาวเวิร์ดเป็นเหมือนผู้เล่นคนเดียวคนเดิมที่ขึ้นไปถึงระดับที่เขาเคยอยู่ในแมตช์ที่มันยากแบบนี้ นะฮะทูเคิลบอกว่าเขา happy มาก กับไคฮาวเวิร์ดแล้วก็ ลูกาคูที่สามารถกลับมาลงเล่นได้ 25-30 นาทีกับช่วงต่อเวลาพิเศษกับช่วง ทดเวลา มันเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วเราต้องการในสิ่งนั้นนะครับอ่ะนี่เป็นบทสัมภาษณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวบทสัมภาษณ์เต็มๆขออนุญาตไปลงไว้ใน Blues Today ตอนเช้านะครับใครที่อยากจะ รับข่าวสารอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเอาประมาณนี้ฮะตอนนี้ 5:30 แล้วข่าวยังไม่ได้อัดไฮไลท์ยังไม่ได้ลงเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเอาทำไมเสียงเบาล่ะผมใส่ไมค์อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงย้อนหลังในYouTube นะครับปาล์ม3บาท5บาทแล้วเดี๋ยววันที่เดี๋ยวนะ13ก็คือในวัน เดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึงก็คือในสิงห์ World of Football Guru Live แต่พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาหรือ จริงๆผม ติดจัดรายการที่ FM 99 อยากมา Live หลังเกมกับวัตฟอร์ดเหมือนกันถ้ามีเวลานะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมพยายามอ่านคอมเมนต์ นอนผมอยากทุกคนนอนอ่ะ ฮาวเวิร์ดไม่ช้านะคุณประมาณ ไม่ช้าเลยฮาวเวิร์ดไม่ได้เป็นนักเตะที่ช้าอยู่แล้วนะครับฮาวเวิร์ดไม่ใช่นักเตะช้าอยู่แล้วนะครับสถิตินี้เคยบอกในบุนเดสลีกาซีซั่นสุดท้ายอ่ะ เนี่ยเมาส์ลูกาคูฮาวเวิร์ดเนี่ยมันเล่นได้ครับมันต้องเป็นชุดนี้ครับ เกมนะที่เจอแมนยู3ตัวบนเป็นแวร์เนอร์ซีเอ็กแล้วก็โอดอยนั่นก็พยายามอย่าหาทำบ่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเจอนะฮะว่า ลอฟตัสชีกกับซาอูอย่าหาทำครับผมบอกแล้วอย่าหาทำอย่าเปลี่ยนนะครับวันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เราทำได้โอเคประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์กัน มีบอกเสียงครับเอ๊ะเสียงก็โอเคแล้วนะ ไม่เบานะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็ Facebook เดี๋ยวขอแบบเต็มๆอีกสักเวอร์ชันหนึ่งเพราะว่าหลายคนคงนอนไปแล้วอ่ะ เพราะว่ามันดึกมากๆวันนี้เกมมัน delay ด้วยนะครับก็เดี๋ยวคงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีแน่ๆคือเชลซีดีเดย์แน่ๆครับ อย่างน้อยเรายังเป็นจ่าฝูงไปอีก จนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ